คาดคำศัพท์โอ้ลิ้นพันกันแล้วนะคะด่าเตชินบ่อยเกินไป เดี๋ยวคุณครูจะแชร์หน้าจอให้คนที่เสร็จแล้วนะคะอันนี้คือคำศัพท์ของ Teacher Mark บางคนมาช้า ก็ไม่ทันนะคะบางคนมาเร็วก็ไม่ทันอยู่ดีเพราะไม่รู้เรื่อง คุณครูแคปหน้าจอไว้ให้แล้วก็จดนะคะตัวเต็มบรรทัดคัดลายมือ คนที่เสร็จแล้วก็คือเก่งมาก นะคะ number one ก็เอาคำศัพท์ของเราขึ้นมาคัดต่อ คำแรกคือคำว่า baby corn แปลว่าข้าวโพดน้อยนะคะ baby แปลว่าน้อยใช่ไหม corn แปลว่าข้าวโพด baby corn ก็คือข้าวโพดน้อยถ้าคุณครูทำแบบนี้ลูกๆมองเห็นไหม หรือว่าคุณครูจะต้องตัดให้
ต้องเขียนภาษาอะไรอะคะคุณครู
English
ภาษาอังกฤษเหรอคะ
ภาษาอีสานลูก
อังกฤษนั่นแหละลูก
English เนี่ยเขียน B A B Y C O R N baby corn แปลว่าน้องเขียนเท่ากับข้าวโพดได้ไหมลูกคุณครูอยากให้น้องรู้จักความหมายด้วยไม่งั้นเขียนไปบางทีไม่รู้ความหมายเนาะ เขียน baby corn แล้วก็เท่ากับข้าวโพดเช่นอ้าว มันต้องเห็นภาพเนาะป.1 คุณครูเนาะ มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อน เช่นนะคะหมายเลขหนึ่ง
ไม่ใช่ข้าวโพดอ่อนเหรอครับ
อะไรนะลูก
ไม่ใช่ข้าวโพดอ่อนเหรอครับ
ก็ข้าวโพดอ่อนไง
ข้าวโพดสี ก็ใช่นะครับข้าวโพดอ่อนที่ถือว่า
B B อ่ะเช่นหนึ่งอ่ะเขียนเลขหนึ่งก่อน B A B Y C O R N baby corn ปึ๊บนะคะจากนั้นมีคนจะโดนฝ่ามือนะคะ บอกว่าอ้าวข้าวโพด อ่อนแบบนี้จะดีกว่าเนาะ
คุณครูคะ ไปคำต่อไปได้เลยค่ะ
เดี๋ยวรอเพื่อนก่อนค่ะ ไม่งั้นคุณครูไม่เปิดให้สักคนดีไหม เฮ้อไม่ได้ทำเผื่อใครนะนี่ ทำไว้เฉยๆแคปไว้เล่นๆแต่บังเอิญไม่มีใครเสร็จสักคนนะคะคุณครูแคปเล่นๆนะนี่แคปหน้าจอเล่นๆเนี่ยเช่นข้อที่หนึ่งเนี่ยคือ baby corn น้องก็เขียนภาษาอังกฤษตามจากนั้นน้องก็เท่ากับแล้วบอกว่าข้าวโพดอ่อนหรือฝักข้าวโพดน้อยอะไรก็ว่าไป ที่เอาไปผัดใส่ผักแล้วอร่อยมากนะลูก
ครูค่ะเลื่อนลงให้หน่อยค่ะหนูจะดูภาษาไทยค่ะ
นี่ไงคุณครูเขียนให้นี่ไงไม่เห็นเหรอลูกเนี่ย เขียนหนึ่งภาษาอังกฤษแล้วเท่ากับข้าวโพดอ่อนจะได้รู้ว่าแปลว่าอะไรเนาะอ่านว่า baby corn baby corn เขียนนะคะ
เสร็จแล้วค่ะคุณครู
คำแรกเสร็จหรือยังคะ number one
คุณแรกหนูเสร็จแล้วค่ะคุณครู
โอเค คุณครูไปคำที่สองได้ไหม อาการเสร็จยังลูก
ได้ค่ะ
โอเค number two
ครูค่ะ
basin
ถ้าคำสั่งไม่หมดพอขึ้นเล่มใหม่ได้ไหมคะ
เอ้า ได้ยินปริชัดถามคำนี้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วหนูยังไม่ได้ขึ้นเล่มใหม่เลยเหรอลูก เฮ้หนูถามคุณครูตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะ คุณครูก็บอกว่าไม่พอขึ้นเล่มใหม่ไงคะลูก ปริชัดมานิด เดี๋ยวจะขึ้นบัญชีดำไว้ก่อนปริชัดเนี่ย มีเรื่องต้องเคลียร์กันตอนเปิดเทอมวันจันทร์ เจอกัน Basil โหระพา เขียนภาษาอังกฤษหมายเลข2แล้วก็เท่ากับหอบอไอใบหอโอโหรออารักหออาภาใบโหระพา number two ให้มาเรียนไม่ต้องรีบกลับ โอเคคำที่สองนะคะ basil จะอ่านว่าซิลก็ได้จะโซก็ได้ basil แปลว่าใบโหระพา กินกับขนมจีนอร่อยมาก
คุณครูค่ะ ไม่เป็น
อะไรลูก
ขีดเส้นไม่เป็นค่ะ
ให้คุณครูขีดออนไลน์ให้ไหมคะ ให้คุณครูขีดให้ไหมลูก นั่นแหละน้ำตาล เวลา teacher มาร์คให้เขียนอีกวันหน้าลูกก็เอาเล่มเดิมเนี่ยมาเขียนจะได้เป็นเล่มๆจะได้ไม่หายเนาะ เห็นไหมคะเด็กๆมองเห็นหน้าจอไหมลูกหรือว่าให้คุณครูพิมพ์ให้เหมือนเดิม เห็นไหมเล็กไปหรือเปล่าเห็นไหมจ๊ะ เห็นกันไหมลูก โอเคนะคนที่ใช้คอมเห็นนะ ไหนตั้งโอใกล้ๆหน่อยลูกคุณครูไม่เห็นเลยมันไกลมาก ใช่จ้าใช่เลยจ้า ต่อไปคำที่สามได้หรือยัง ได้ไหม
คำที่สามได้เลย
ได้เลยเนาะ
ค่ะ
ต่อไปคำที่สามค่ะ bean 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 แปลว่าถั่วนะคะทุกชนิดเขาเรียกว่า bean หรือว่าถั่วอีกอย่างหนึ่งคือ nut นะคะ ไม่ดินสอก็สีหล่นสักพักเดี๋ยวคนจะหล่น ดังปุ๊บเลยนะทีนี้นะคนหล่นนะ รอเพื่อนมาก่อนเถอะ วันจันทร์เจอกันนะคะใส่ชุดนักเรียนข้าวไม่ต้องห่อมาโรงเรียนมีข้าวให้
ครูครับ
แล้วก็ ห่อกระบอกน้ำมาด้วยห่อน้ำมาด้วยนะคะ
ดี
แล้วก็ยังต้องนำเงินมาอยู่นะลูกป.1 เรายังไม่มีบัตรนักเรียนนะคะก็ต้องนำเงินมา ถ้าอยากกินขนมนะคะต้องนำเงินมาเดี๋ยวคุณครูจะพาไปฝึกแลกชิป ก็คือเงินสำหรับซื้อขนมนะคะเราไม่สามารถใช้เงินสดซื้อได้เดี๋ยวคุณครูจะพาไปสอน เอามาแค่คนละ20 บาทก็พอ ใครเอามาเยอะคุณครูจะขโมยเก็บไว้ให้หมด นะคะไม่ต้องกินเยอะนี่ก็อ้วนตัวจะแตกอยู่แล้ว ห่อน้ำมาด้วย ข้าวไม่ต้องห่อมานะคะ เราจะย้ายห้องนะคะน้องป.1
เห็นแล้วค่ะคุณครูฝน ย้ายห้องไปอยู่ตรงไหนอะคะ
อยู่ห้องภาษาค่ะ จะไปอยู่ห้องภาษา
คุณครูคะห้องภาษาอยู่ตรงไหนเหรอคะ
เดี๋ยวพาไปวันจันทร์ตอนนี้ยังไม่บอกค่ะห้องสวยมากเป็นห้องต่างประเทศ
รอก่อนนะคะคุณครูฝน
อะไรนะ
รอก่อนนะคะคุณครูฝน
<laughs> เดี๋ยวอาการก็ไม่เซอร์ไพรส์สิอาการต้องมาดูเองวันจันทร์เดี๋ยวเจอกัน
จะได้เดินไปดู ไปที่อยากไปโรงเรียน
อะไรแล้วเขียนค่ะคำนี้คำที่เท่าไหร่ลูกคำว่าบีนเนี่ย3ไหม
อาการอาจจะถึงที่ไหนได้กิจกรรม
คำที่3หรือเปล่า อ๋อเด็กๆครูฝนลืมบอกว่าคนที่มาโรงเรียนนะคะตอนเย็นมีสอนพิเศษนะลูกใครที่อยากเรียนก็บอกคุณครูได้เลย เผื่อคุณพ่อคุณแม่เลิกงานค่ำ
หนูอยากเรียนพิเศษ
ได้เลย
เรียนพิเศษสนุกมากจะได้ไม่ต้องกลับบ้าน
สนุกมาก ไม่ต้องกลับบ้านเลยนอนโรงเรียนเลยเนาะลูกเนาะ เราจะนอนที่โรงเรียนกัน
หนูด้วยค่ะ
โอเค บอกคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะว่ามีเรียนพิเศษถ้าใครอยากเรียนต้องบอกคุณพ่อคุณแม่ก่อน
อยากกลับบ้านหนูบอกครู
เรียนพิเศษ
อะไรนะลูก
อยากกลับบ้านหนูจะบอกคุณครูค่ะว่าอยากกลับบ้านแล้วค่ะ
<laughs> โอเคได้
คุณครูฝนคะ
ถ้าที่นี่ไม่สนุกหนูก็จะไปโรงเรียนที่อื่นค่ะ
ครับลูก ได้เลยลูกแน่ใจเหรอว่าเรียนกับครูฝนไม่สนุกอ่ะ
ก็สนุกเรียนก็เพราะด้วยค่ะ
ถ้าเรียนกับครูฝนไม่สนุกนะโอ้ที่อื่นไม่สนุกแล้ว เสร็จหรือยังลูกคำว่าบีนเสร็จหรือยังคะอันนี้ลืมบอกเนาะเด็กๆไปแจ้งผู้ปกครองว่าถ้าใครอยากเรียนพิเศษให้ผู้ปกครอง ส่งไลน์มาบอกครูฝนหน่อยนะห้ามบอกเองคุณพ่อคุณแม่ต้องเป็นคนบอกครูฝนเอง
คุณครูฝนครับคุณครูฝนครับ
ว่าไงลูก
พอดีว่าอาการต้องดูก่อนนะว่าอาการมีซ้อมบนบกหรือเปล่า
ซ้อมบนบกคุณครูแกะมาวิ่งทุกวันอยู่นะอาจจะมีซ้อมนะบนบก
น่าจะมีซ้อมบนบกนะ
แล้วคุณครูจะมีซ้อมในอากาศให้อากันด้วย
เดี๋ยวดูก่อนถ้าไม่มีซ้อ
ครูฝนก็จะมีซ้อมอากาศ
มอาการก็ไปเรียนพิเศษแต่ถ้ามีซ้อมก็ แต่ถ้ามีซ้อมก็ไม่เรียน
แล้วแต่เลยลูก แล้วแต่สะดวกครูฝนได้หมดทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ ต้องให้คุณพ่อคุณแม่บอกครูฝนเองนะคะเด็กๆห้ามบอกคุณครูเองคุณครูไม่เชื่อค่ะ นะคะต้องให้คุณพ่อคุณแม่บอกมีการ เลิกเรียนก็เหมือนเดิมนะคะประมาณ 5:30 เขียนเลยคำต่อไป bell pepper ไม่ใช่ bell apple นะลูก bell pepper bell pepper แปลว่าพริกหยวกพริกหวาน แต่คุณครูกินทีไรไม่เคยหวานเลยเผ็ดตลอด แต่ชื่อพริกหวานนะคะอาจจะเผ็ดน้อยๆหรือเปล่า bell pepper pepper นะลูก pepper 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 bell pepper bell ตัวนี้แปลว่าระฆังเขาน่าจะเหมือนระฆังเนาะ bell ตัวนี้แปลว่าระฆังพริกอันนี้น่าจะเหมือนระฆังเขาก็เลยตั้งว่า bell pepper จะมีโต๊ะพิเศษอยู่3ตัวสำหรับนักเรียนที่ดื้อสุดๆงานไม่ทำหนึ่งนั่งข้างคุณครู3คนนะคะคุณครูมีที่พิเศษ3โต๊ะ นอกนั้นคือนักเรียนปกติคนที่ไม่ปกติจะต้องนั่งข้างคุณครู เจอกันแน่ๆล่ะ แน่ เพื่อนๆรอดูเตชินไปด้วยนะคะว่าเขาจะเขียนหรือเปล่าจะเหมือนที่คุณครูพูดจริงไหม นะคะระหว่างที่คุณครูพูดกับนักเรียนเนี่ยเขาจะทำอะไร นะคะ เราก็จะดูไปด้วย ขยันใหญ่เลยเพื่อนมอง แล้วก็จะดูเตชินไปด้วยว่าเขียนหรือเปล่า เสร็จหรือยังลูกต่อไปคำต่อไปแล้วนะแยมโลเสร็จหรือยังลูก ต่อไปนะคะ bell pepper bell pepper แปลว่าพริกหวานพริกหยวกพริกบาร์บีคิวคุณครูเรียกแต่ว่าพริกบาร์บีคิวอะ เด็กๆเคยกินไหม อันเนี้ยพริกอันเนี้ยลูก หวานจริงไหม
คุณครูคะหนูคัดคำศัพท์เสร็จแล้วค่ะ
กี่คำ bell pepper แปลว่าพริกหยวก
ใช่เสร็จแล้วค่ะคุณครู
โอเคเขียนเลยลูกเขียนสวยๆนะคะ ใครงานไม่เขียนก็จะได้นั่งข้างคุณครูเห็นไหมนี่มือถึงเลยนะนี่เห็นไหมนี่ เปี้ยทันทีเลยนะนี่เห็นไหม ใครงานไม่เสร็จนี่ปุ๊บปะไปเลยนะมือนี่ไม่ได้เลงนะมืออะไปเลยนะ มีโต๊ะพิเศษ3ตัวนะคะใครจะได้นั่งข้างคุณครูหนึ่งเตชินจอง คุณครูตีจริงๆด้วย ไม่ตีไม่ได้ไม่งั้นไม่จำ พูดไปก็เท่านั้น เขียนเสร็จหรือยังคะ bell pepper อาการเสร็จหรือยัง
ยัง ยังค่ะ
เร็วๆรีบเขียนลูกเดี๋ยวคำต่อไปคือคำว่าอะไรลูก
นะคะ อาการเสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
ค่ะเดี๋ยวรอเพื่อนอีกแป๊บหนึ่งคุณอันดา
เสร็จคุณครูสอนประกันเสร็จแล้วค่ะ
ข้างในนะ
วันจันทร์ใส่ชุดนักเรียนนะคะรถตู้ก็รอที่บ้านเดี๋ยวคุณครูเขาวิ่งไปเอง standby รอ7 โมง 6 โมงครึ่งประมาณนี้ standby รอ เพราะว่านักเรียนอาจจะไม่เยอะอาจจะวิ่งรถเร็ว 6-7 โมงประมาณนี้ รถก็น่าจะวิ่งไม่เยอะนะคะน่าจะมีคุณครูเมธคุณครูเทพคุณครูโก้ก็น่าจะ ไม่เท่าไหร่
คุณครูไม่ลดกันเอง
นั่นแหละเดี๋ยวคุณครูเมธไปรับรอที่บ้านตื่นเช้าๆกิ่นข้าวมาอิ่มๆนะคะ
เย ตื่นเช้าเช้า
กินข้าวอิ่มๆอาบน้ำด้วย
แล้วเราทำอะไรเสร็จก็เรียนรอรถ
เสร็จหรือยังอันดา ยำโร
ยังไม่เสร็จค่ะเขียนแค่ตัวเดียวค่ะ
เร็วๆอะไรเขียนตัวเดียวคืออะไร ไหนคะมาใกล้ๆสิ คำว่าอะไรลูกหนูได้คำว่าอะไรคะ no ใช่ไหม เขียนต่อค่ะ broccoli นะคะ broccoli เดี๋ยวคุณครูตัดภาพขยายใหญ่ให้ broccoli เดี๋ยวคุณครูขยายใหญ่ให้ นี่ค่ะ broccoli
มีให้ไปดูนิสัยที่โรงเรียนแล้วค่อยจองโต๊ะพิเศษก่อนไหมคะ
อะไรนะ
มีให้ไปดูนิสัยที่โรงเรียนถ้าดื้อก็จองโต๊ะพิเศษตอนนั้นเลยได้ไหมครับดีไหมครับ
ได้สิอาการนี้น่าจะได้เรียนเลยนะคุณครูว่าเนี่ยน่าจะได้มานั่งข้างเตชินด้วยคุณครูว่า
เขียนบรอกโคลี่เสร็จแล้วครับ
ครับผมเพื่อนๆเสร็จยังลูก
เสร็จแล้วค่ะ
เหลืออีกตัวคุณครูชอบมากเลยนะผักอันเนี้ย
เสร็จแล้วครับ
ชอบมาก
หนูก็ชอบกินค่ะ
เนาะเอาไปผัดผักนี่อร่อยมากเลย
หนูก็ชอบค่ะ
หนูก็ชอบบรอกโคลี่ค่ะคุณครู
เอาไปผัดน้ำมันหอยเนาะลูกเนาะอู้อร่อยมากคุณครูชอบมากใส่แครอทด้วย เป็นบรรทัดนา เตรียมอุปกรณ์การเรียนมาด้วยนะวันจันทร์นะไม่หาให้ใครทั้งนั้นนะ เตรียมมาเองนะ
หนูเสร็จแล้วค่ะ
โอเคค่ะไปได้หรือยังลูก
ไปได้แล้วค่ะ
ต่อไป cabbage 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 นั่นแหละลูก cabbage
เสร็จแล้ว
cabbage กะหล่ำปลีอันนี้ก็อร่อยมาก แต่ว่าเขาไม่นิยมให้กินดิบนะลูกนะผักกะหล่ำนะสารเคมีเยอะ อย่ากินดิบกันนะผักอันนี้นะ cabbage cabbage กะหล่ำปลีมองเห็นกันไหมเอ่ย cabbage นี่ไงลูกก็ต่อ52นี่ไงลูก โอ้ย ไม้เอกตรงวอแหวนตัวแรก
หนูเสร็จแล้วค่ะคุณครูฝน
ค่ะตั้งโอเสร็จยังลูก
ฝน
เสร็จแล้ว
ยังค่ะ
คุณครูบอกว่าใส่ไม้เอกตรงวอแหวนตัวแรก เดี๋ยววันนี้จะขอดูหูนิดนึง เผื่อจะต้องส่งตัวอะไรเข้าไปกินขี้หูนะคะ ขี้หูอาจจะเยอะ
ไปได้ไหมคะครู
ไม่ได้ยินคุณครู ต่อไปค่ะ carrot บ้านเราก็แปลว่าแครอท นะคะ แต่ที่จริงก็อ่านว่าแครอทได้นะ R O T carrot จะหลุดนิดนึงอะลูก carrot carrot เดี๋ยวคุณครูจะพาลูกๆอ่านเนาะเพราะว่าบางคนเนี่ยยังไม่ได้ฝึกอ่านเลยเดี๋ยวอ่านไม่ถูก carrot C A R R O T carrot แปลว่าแครอท น้องมองเห็นกันไหมเห็นอยู่เนาะ carrot นะคะก็คือแครอทบ้านเราต่อไปค่ะคำต่อไปนะ คำต่อมาค่ะ อ่านว่าอะไร คำนี้ยากสุด
ค่ะ
ทั่วค่ะ
ค่ะ
ทั่วเหรอ อันดา เธออ่านว่าทั่วเหรอ โอ้โห ไม่ใช่ทั่วนะลูก cashew nut cashew nut มันอ่านว่า H H U W E W อ่านว่า cashew nut เป็นชอกระเชอนะคะ chew nut Cashew nut Cashew nut แปลว่าเม็ดมะม่วงหิมพานต์เคยกินไหม อยู่กับคอนเฟลกเยอะมากเลยเคยเห็นไหม
หนูเคยนะ
อาจารย์เคยกิน เคยกินค่ะอาจารย์เคยกินค่ะ
ส่วนมากเขาจะใส่มาในอะไรนะ อาหารลดน้ำหนัก อันนี้มันเป็นลดน้ำหนักได้ดีเลย เป็นไขมัน
อาจารย์เคยกินความอร่อยมากค่ะ
อร่อยมากกรอบๆใช่ไหมลูก
ที่มันเป็น
กรอบๆเหมือนเป็นถั่วชนิดหนึ่ง เป็นตระกูลถั่ว แล้วมีไขมันค่อนข้างสูงคนก็เลยชอบกิน
แบบนี้เหรอคะคุณครู
ใช่เลยแบบนั้นแหละ
คุณครูค่ะเขียนคำศัพท์สองคำเสร็จแล้ว
ทำท่าคิดหันหน้าไปทำท่าคิด คิดหนัก คิดหนักเลย คิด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 หันหน้าไปนี่ทำท่าคิดตลอด เพื่อนๆมองช่วยกูฝนด้วยนะ มองข้างหลังเผื่อกูฝนด้วย เผื่อมีคนไม่เขียนทำท่าคิดเดี๋ยวหันมองไปทำท่าคิดอีกแล้ว คิดอะไรไม่รู้ แค่เขียนคำศัพท์นี่ต้องคิดเสร็จหรือยังอันนี้คำสุดท้ายใช่ไหมคะ
เสร็จแล้วค่ะ หนูยังไม่เสร็จค่ะ
ยัง
ยังไม่เสร็จ
หนูยังไม่เสร็จเดี๋ยวรอเพื่อนก่อนโอเค
ครูครับคนที่สองผมไม่ทันครับ
เอาทำไมไม่ทันล่ะ จะเปิดให้ดีไหม
หนูไปเข้าห้องน้ำมาครับ
จะเปิดให้ดีไหม จูเนียร์ว่าครูฝนจะเปิดให้ดีไหม
ไม่รู้ครับ
เอาทำไมอ่ะ อันนี้น่าจะคำสุดท้ายหรือเปล่ามีอีกไหม
ไม่เสร็จเลยค่ะ
โอเคได้เดี๋ยวคุณครูจัดการเตชินก่อน
หนูติดภาษาไทยมอม้าอยู่เลยค่ะคุณครู
จ้าลูกจ้าเขียนเลยจ้า ตั้งโอมีชื่อใหม่แล้วนะคะเด็กหญิงเซเลอรี
คุณรู้เมื่อกี้มันแบบเหมือนมาแบบเหมือนมันเป็น
นะคะ
ยิ้มมันก็เลย
เซเลอรี่แปลว่าตั้งโอหรือว่าขึ้นช่าย บ้านเราบ้านเด็กๆเรียกว่าอะไรบ้านคุณครูเรียกว่าใบตั้งโอ บ้านเด็กๆเรียกขึ้นช่ายเหรอ
คุณชายค่ะ บ้านหนูเรียกว่าใช่ค่ะ
มีใครเรียกว่าใบตั้งโอเหมือนคุณครูไหม
ผมเรียกว่าคุณชายครับ
เอ้าไม่มีใครเรียกเหมือนคุณครูเลยเหรอ
บ้านหนูเรียกว่าตั้งโอค่ะ
ตั้งโอชื่อตั้งโอแปลว่าผักอันนี้ไหม
หนูเรียกว่าตั้งโอค่ะ
ชื่อตั้งโอแปลว่าผักอันนี้หรือเปล่า ตั้งโอ ห่วย
ใช่ค่ะ
โอ้คนถามนี่เนาะอันนี้แปลว่าใบตั้งโอนะ เนี่ยบ้านคุณครูเรียกว่าใบตั้งโอ ภาษากลางเรียกว่าขึ้นชะอ้ายใช่ไหม
แล้วเรียกว่าใบตั้งโอค่ะ
หอมไหมใบนี้หอมไหม
หอมค่ะหอมค่ะ
หอมมาก เขาชอบใส่อะไรใบอันนี้เขาชอบเอาไปใส่อะไร
เอาไปยำแล้วก็ไปลาบหมูค่ะ
เฮ้ยลาบหมูใส่ด้วยเหรอ ลูกลาบหมูชัยภูมิใส่ใบตั้งโอเหรอ เขาใส่ข้าวต้ม
แล้วก็หมูกระทะค่ะ
เอาไปผัดปลาครับ
เออ มีใส่ข้าวต้มหมูกระทะแล้วก็
คุณผู้ชมครับ
ครับลูก
เอาไปผัดปลาด้วยครับ
ฮะ
เอาไปผัดปลาครับ
เอาไว้ทอดปลาค่ะ
หรอคุณครูไม่เคยกินเมนูเอาไปผัดปลา หรอลูกหรือทอด ผัด
แค่สองคำก็60แล้ว
โอเคเรียบร้อยเก่งมาก เยี่ยม
ไส้กรอก
ครับ ต่อไป chili chili ค่ะ chili
ค่ะ
พริก นะคะพริกต้องกระดกลิ้นนะเห็นรอเรือไหม
คุณครูคะหนูเขียนคำศัพท์เสร็จแล้วค่ะ
โอเคค่ะเดี๋ยวต่อไปจะเป็นลูกเสือนะ วันนี้ลูกเสือจะให้ท่องกฎ อยากสอบทีละคนดีไหมเนี่ยฮึ chili พริกนะคะ
คุณครูคะเสร็จแล้วครับ
ครับผมลูกเก็บได้เลยเดี๋ยวต่อไปเป็นลูกเสือไปหยิบหนังสือลูกเสือมานะ
เสร็จแล้วค่ะ
ค่ะ โอเค finish จริงหรือเปล่าไม่ชอบคำนี้เลย
หนึ่งคำเสร็จคำที่9แล้วค่ะ
โอเค
ที่10ค่ะ
20นะห้ามเสร็จปลอมๆนะคะ
ที่10ค่ะไม่ใช่20ค่ะ
โอเค ตั้งโอถ้าเอาใส่ A4 ตั้งโอเก็บดีๆด้วยนะลูกนะเก็บกระดาษดีๆนะคะ ค่ะเดี๋ยวหายลูกเขียนวันที่ไว้ด้วยก็ได้
ไม่รู้
โอเคน้ำตาลหมดแล้วใช่ไหมคะหมดแล้วคำสุดท้าย จูเนียร์คำไหนจูเนียร์
คำที่2ครับ
คำที่สอง นี่เหรอ ใช่ไหมลูก
คุณครูคะ
อ่ะ
ไม่เสร็จคำสุดท้ายค่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะน้องอันดาพี่นัทว่าไง
ขอดูคำที่หนึ่งหน่อยครับ
คำที่หนึ่งโอ้
เพราะว่าผมเขียนไม่ทันครับ
ใจเย็นๆลูกมีละคร อยากจับมารวมกันจังเลย เดี๋ยวนะอันนี้ของจูเนียร์ก่อนนะเดี๋ยวต่อไปของน้องอันดา แล้วก็ของพี่นัทนะ
คุณครูคะหนูอ่านเองแล้วหนูก็เขียนลงไปเสร็จแล้วค่ะคำว่าพริกค่ะ
โอเคพอรออีกอพริกพอรอรออะไรลูก
ครูคะ หนูเสร็จแล้วค่ะ
โอเคค่ะ
ครูคะเสร็จแล้วครับ
พี่นัทลูกพี่นัทโอเคน้องนายเก่งมาก นัทเศรษฐ์นัทเศรษฐ์ฮิว เขียนก่อนลูก น้องไนท์ผู้คนเห็นแล้วค่ะโอเคลูกขีดเส้นปิดด้วยนะ
ขีดเส้นปิดแล้วค่ะ
เก่งมากค่ะ ต่อไปจะเป็นวิชาลูกเสือนะคะให้ลูกๆไปหยิบหนังสือลูกเสือขึ้นมาแล้วก็ พักเข้าห้องน้ำดื่มน้ำได้เลยนะคะ
ค่ะหนูเก็บไว้ในอันนี้ค่ะ
หน้าขาวเลยอ่ะ
โอเคค่ะลูกสาว